สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาสอนขั้นตอนง่ายๆในการเพิ่มยอดบันทึกของ TikTok กันค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดบันทึกรายการโปรดตัวนี้เพิ่มมากขึ้นดูเทคนิคนี้ตามมาได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลย แล้วเข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm th แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และมีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ ก็สามารถมาเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ สอง ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ ลิงก์ Google ตรงนี้ได้ง่ายๆกันเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักด้านในแล้วนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะของแต่ละแพลตฟอร์ม แต่ละบริการก็อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่รวดเร็วและบริการแต่ของละแพลตฟอร์มก็จะอยู่กันตรงนี้เลยค่ะแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นบันทึกนะคะ เพิ่มยอดบันทึกจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆ ก็เลือกตามความชอบใจกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็น หกสามเก้าหก ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวด้านบนสุดนะคะ หนึ่งพัน ติดตาม ก็ทีนะคะ หนึ่งพัน การบันทึกในราคา สิบเอ็ด บาทเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ อ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้นะคะ ส่วนลิงก์วิดีโอตัวนี้ค่ะ เลือกวิดีโอที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้นะคะ ยอดเติมอยู่ที่ สี่ นะคะ นำลิงก์ไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่กันไป หนึ่งร้อย เลยค่ะ ในราคา หนึ่ง บาทนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งค่ะ ตอนนี้เราย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะ แถบนี้จะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อจะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าค่าช้าสักนิดนึงนำเลขออเดอร์ตรงนี้นะคะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ที่ตัวช่วยเหลือนะคะ สถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึงห้าช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตัวนี้ สแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ อังเปา Wallet ชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกัน สามารถเลือกบริการกันไปได้เลยนะคะคริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายการเติมเงินที่สุดเลยนะคะ และมี True Money Wallet อีกด้วยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลย ตรงรูปดวงตานะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อหน้านี้กันได้ด้วยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปให้กับเพื่อนๆได้เลย เราก็จะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆการ เติมเงินเข้าเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึงนะคะนำเลขออเดอร์นะคะมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ หรือหากถ้าต้องการความสะดวกรวดเร็วก็เลือกเป็น ไลน์คลิกกันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาแล้ว อยากรู้ยอดเงินนะคะ ก็อยากรู้สถานะด้วย สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ ในตอนนี้นะคะ ยอดบันทึกรายการโปรดได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ ทางระบบใจดีมากๆเลย ได้บวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดตามลิงก์กันไปได้เลยค่ะ